สองนะคะ มีแฟนใหม่ก็ต้องใช้แฟนใหม่ ปลูกนู่นปลูกนี่พาอยากไปพบเจ้าสิงโตเหรอเดี๋ยวฉันจะพาไป นี่ทำอะไร อาบน้ำ อาบไปสิ ตื่นเถอะ ซื้อนี่เพิ่มหน่อย ส้วม ซื้อส้วมเพิ่มนะ ซื้อเพิ่ม ไม่พอใช้ อยู่ตรงนี้ย้ายที่ ดีนะที่ซื้อที่พักร้อนมา ไม่ต้องไป อยู่กับแม่เธอนั่นแหละ อยู่เป็นไร ปวดฉี่เหรอ ไปฉี่ ไป เป็นอะไรนี่ ไปไหนก่อนดี ไปที่รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ท แคมป์ปากหวานละกัน ตั้งหลักที่นู่น เข้าห้องน้ำก่อนไป อ่ะไปเข้าอีก ไปพักร้อนแล้ว ไม่หิวข้าวไหมจ้า เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้นะ ไม่ทัน ไปที่ตั้งแคมป์ปากวานก่อนดีกว่า อยากพบเจ้าสิงโต เดี๋ยวฉันจัดให้ ที่บ้านเลี้ยงไว้2ตัวยังไม่พออีกเหรอ ฮะ เธอยังไม่พออีกเหรอ อ่ะ ไม่ได้พักนี่วะ อ่ะ เช็คอินก่อนไหม อ่ะ เช็คอินไปไหนวะ ห้องน้ำก็ไม่มี หิวข้าวก่อนย่าง ในทานก่อนแล้วกัน จะได้ไปสมปรารถนาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออย่างไป ไม่เป็นนิโก้เลยดูดิ
Taklaya
ทำกับข้าวไม่เป็น อยากไปพบเจ้าตีนโต เดี๋ยวก็ไม่เจอ ไปทัวร์ก่อนดีกว่ามั้ย อ่ะ จองทัวร์ไปล่องสูงนะคะ
Zo Rijar. Koswin. Wabziva.
เสิร์ฟแล้วเนี่ย เสิร์ฟให้ใครกินกินของคนเดียวก็พอแล้วมั้ง ทุ่มละ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะไปหาเจ้าสิงโตเจอไหม อะไรไม่ได้กินเลยไปเสิร์ฟให้คนอื่นเขา โอ้ ซื้อกินเลย ไม่ต้องล้างหรอก ซื้อกิน
Flaps.
ซื้อกิน
Mm, mm-hmm.
ทำให้คนอื่นเขากิน
Avansab.
เพื่ออะไร 2 ทุ่มเลย ไปดูดิ
Nebaladi. When it is
ไม่อาบน้ำอีก
Fuele. Bebuagala.
เหม็นเหล้าเหม็นเหล้า
Oh.
สักครู่นะครับ
Hali.
Woo!
ไม่ได้นอน
Hiya.
ไปไหน กระท่อม ไปกระท่อมก่อนแล้วกัน
Beru.
น่าจะไม่เจอนะรอบนี้
Ah.
ไป
Blada.
ไม่ได้แล้ว กระท่อมไม้สามทะเลสาบนะคะ เช็คอินให้เรียบร้อยก่อนไป ประมาณนี้เดี๋ยว ถ้าได้เจอเจ้าตีนโตแล้วจะมาถ่ายใหม่นะคะ